เอาบรรยากาศยามค่ำๆตะเว็นค่ำคอย ตะเว็นลอยตกต่ำ ยามค่ำๆจังซี่โอ้ ตะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวก็เริ่ม ออกฮวง เริ่มสิได้เก็บเกี่ยวกันแล้ว เหลืองอร่าม ทั่วทุ่งกันเลยในช่วงนี้ ได้เก็บผลผลิตกัน ดีใจนำชาวเกษตรกร ผู้ที่กระดูกสันหลังของชาติ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน กับบรรยากาศค่ำๆให้พี่น้องได้รับชมรับเบิง สิพาไปเลาะเบิ่งฟ้อนข้าว เบิ่งฮวงข้าวนำพร้อมพี่น้องมื้อนี้ ปีนี้เป็นจั่งใดน้อผลผลิตน่ะ เป็นได้ได้ค่าปุ๋ยขึ้นบ่น้อ ผู้เป็นชาวไร่ชาวนานี่น้อ งามนี่ล่ะเนาะ เป็นก้อนอุ้มลุ่มอ่ำล่ำอยู่ ป๊าดข้าวนาดำอ่อนซ้อนพี่น้อง ไปเบิ่งซ้ำนี่บ่ไปเบิ่งหลายดอก
หน้าผู้ใดเบิ่งหน้าผู้ใดเด้อ หือ
มันนาผู้ใดล่ะบาดทีนี้เพราะข้าวงามคักงามแน่เฮ็ดจั่งใดสิเกี่ยวแล้วว่าซั่นเพิ่นบอกว่า คอยเกี่ยวเอาล่ะงบน้อยใช้แรง ของเจ้าของนี่ล่ะ อย่าสะเอาเท่ารถเพิ่นบอกว่า โอ้ยข้าวงามปานนี้อ่อนซ้อนหลาย อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ยบรรยากาศค่ำมาแลงมาแหม ตะเว็นก็สิตกดินแล้วบัดนี้ ความสวยความงามเอามาฝาก ในช่วงค่ำของมื้อนี้วันนี้ ผู้ข้าเลาะมาเห็นซื่อๆดอก จากนาผู้ใดบุ งามคักงามแน่ เบ้ยยามค่ำแลงๆมาแหม อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน เอาเอาซ้ำนี่ละ ความสวยความงาม เอาความสวยความงามมาฝาก ข้าว ได้รับผลผลิตกันแล้ว อันนี้คือข้าวนาปีเด้อพี่น้องเอ้ยข้าวนาปี เอาซ้ำนี่ละน้อยๆสั้นๆ พอให้ได้เบิ่ง เขาเจ้าก็มาทวงอยู่ เพิ่นเกี่ยวข้าวเพิ่นเกี่ยวข้าวว่าซั่น เอ้าคือสิได้กินอิ่มกินเต็มอยู่ดอกตี้พี่น้องเอาซ้ำนี่ก็พอแล้วเนาะ ให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะ ฤดูกาลของการเก็บเกี่ยวก็มาถึง เกือบท่วมหัว เขากอข้อหกพันนี่ ปาด อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนเด้ผู้เป็นชาวไร่ชาวนา มื้อนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ